โอ้ นั่นก็มี
แม่แม่แม่
ฮะ
มาเดี๋ยวพวกเก็บเอง แม่ก้มจนปวดหลังหมดแล้ว
จริงด้วยนี่นี่นี่ในถังด้วยลูกในถังด้วย
แค่นี้คงพอแล้วนะแม่ เราเอาไปขายกันดีกว่า
แม่ค่ะ มาขายค่ะ
อันนี้ค่ะของนะคะค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ไอ
แม่
อืม
เราได้เงินมาแล้วเราไปซื้อไก่มาทอดกินกันไหม
เอาสิ
อันแน่พวกรู้นะว่าแม่ชอบกินไก่ทอดอ่ะ
เอ้ยไปสิลูกไป
สวัสดีครับผมวันนี้อะไรดีครับ
แม่ครับวันนี้เราซื้อปีกไก่ไปทอดกินดีกว่านะแม่
อ่าปีกโลเท่าไหร่จ๊ะ
ปีกใบโลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ
ฟุก แม่ว่ามันแพงเกินไปอ่ะลูก เอ่อ ตีนนี้โลเท่าไหร่จ๊ะถุงเนี้ยถุงเนี้ย
อ๋อถุงละห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบแล้วแล้วโครงไก่นี่ละจ๊ะ
ครับโลละสี่สิบห้าบาทครับ
อุ้ย งั้นแม่แม่เอาตีนไก่กับโครงไก่ก็พอแล้วฟุก
แต่แม่ครับจะกินทั้งทีอ่ะพวกก็อยากให้แม่กินของดีๆอ่ะเราซื้อปีกไก่ไปทอดกันนะแม่
ไม่เอาอ่ะลูกเก็บเงินที่เหลือไว้ดีกว่าลูกเห็นไหมซื้อเนี้ยสองอย่างอ่ะไม่เท่าวันซื้อนี่โลนึงเลยลูกงั้นงั้นเอานี่ถุงนึงจ้ะ
ครับ
แล้วก็เอาโครงด้วยนะจ๊ะ
ครับ
เอาตีนไก่ห้าโลค่ะ
ครับผม
หนูคนสวยชอบกินตีนไก่เหมือนกันเหรอจ๊ะตีนไก่เนี่ยมันดีนะมันทำได้ตั้งหลายเมนูแน่ป้าชอบกินมากเลยจ้ะ
ไม่ได้ซื้อไปกินเองค่ะ ซื้อไปให้หมาที่บ้านค่ะ
เออ เกิบลุงคะเอาจ่ายตังค์ลูกจ่ายตังค์
ผมถือให้แม่ แม่แม่มาห้ามพุกทำไมอ่ะแม่ไม่ได้ยินเหรอที่ผู้หญิงคนนั้นมันดูถูกเราอ่ะมันว่าเราเป็นหมานะแม่
ฟุก เขาจะว่าเราจะดูถูกเหยียดหยามเรายังไงก็ปล่อยเขาไปเถอะลูกไม่ต้องไปสนใจ ก็เรามันจนจริงๆนี่ลูก
แม่ครับ พุกสัญญานะแม่ว่าพุกจะทำงานเก็บเงินจะทำให้แม่สบายให้ได้เลย
ไปกลับบ้านกันดีกว่าลูกเดี๋ยวแม่ไปต้มตีนไก่ให้ฟุกกินนะ
ของโปรดเลยครับ
ไป ฟุก ฟุก
เฮ้ยแม่ แม่ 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 ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ แม่ตื่นแม่ ช่วยด้วย
คุณคะ
เรียกรถพยาบาลหน่อย
ได้ค่ะ คุณคะ ท่านประธานคะ
คุณน้ำคุณน้ำเรียกผมแบบนี้ก็เขินแย่สิครับผมก็คือฟลุ๊กคนเดิมนั่นแหละครับ
แหมแต่ว่าตอนนี้คุณคือท่านประธานของบริษัท Chicken Feed Thailand เลยนะคะ
คุณน้ำเชิญนั่งก่อนสิครับ
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่คุณน้ำมาหาผมวันนี้มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
พอดีว่าวันนี้น้ำพาลูกค้าที่เขาสนใจจะร่วมกิจการกับเรามานะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณฟุกคะ คุณฟุก
ครับ
นี่คือคุณอายค่ะเขามีโปรเจกต์มานำเสนอเพื่อขอร่วมลงทุนขยายกิจการกับเราค่ะ
สวัสดีครับคุณอายเชิญนั่งก่อนสิครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณอายสนใจจะร่วมลงทุนธุรกิจกับเราจริงๆเหรอครับบริษัทของเราเนี่ยทำกิจการเกี่ยวกับชิ้นส่วนของไก่ทั้งหมด รวมไปถึงตีนไก่ด้วยนะครับ
สนใจสิคะ โดยเฉพาะตีนไก่อะค่ะ ฉันชอบมากเลยค่ะคุณฟุ๊ก
จริงเหรอครับ ผมคิดว่าคุณรังเกียจตีนไก่ซะอีกเห็นชอบซื้อตีนไก่ไปให้หมาไม่ใช่เหรอครับ
เออคุณพูดเหมือนคุณรู้จักฉันเลยนะคะ
ผมจะไปลืมคุณได้ยังไงล่ะครับ
เอาตีนไก่ห้าโลค่ะ
หนูคนสวยชอบกินตีนไก่เหมือนกันเหรอจ๊ะป้าชอบกินมากเลยจ้ะ
ไม่ได้ซื้อไปกินเองค่ะ ซื้อไปให้หมาที่บ้านค่ะ
แม่ไม่ได้ยินเหรอที่ผู้หญิงคนนั้นมันดูถูกเราอ่ะมันว่าเราเป็นหมานะแม่
ฟุก
เฮ้ยแม่ ช่วยด้วยครับ แม่ตื่นแม่ ช่วยด้วย
ทานเยอะๆเลยค่ะ คุณคะฉันต้องขอโทษคุณจริงๆนะคะที่ฉันขับรถชนแม่ของคุณ เพราะความประมาทของฉันเองอะยังดีที่แม่ของคุณไม่เป็นอะไรมาก งั้น ฉันขอรับผิดชอบโดยการออกค่ารักษาพยาบาลทุกอย่างให้แม่ของคุณนะคะ
ขอบคุณคุณมากนะครับ
ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่เหรอคะ
ผมกับแม่มีอาชีพเก็บของเก่าขายครับ
แล้วคุณไม่อยากจะทำอย่างอื่นบ้างเหรอคะ
ผมก็เคยคิดนะครับ เพราะผมเนี่ยอยากจะเปิดร้านซุปเปอร์ตีนไก่เพราะว่าแม่ของผมเนี่ยชอบกินตีนไก่มากเลยแม่ของผมก็ทำอร่อยด้วยนะครับแต่ว่าอาชีพขายของเก่าเนี่ย ก็ได้วันหนึ่งไม่เท่าไหร่เองครับก็เลยไม่มีเงินไปลงทุน
งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ ฉันอะจะขอเป็นคนลงทุนให้คุณเองค่ะ ส่วนคุณกับแม่ก็ช่วยกันเปิดร้าน
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ
ขอบคุณคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ซุปเปอร์ตีนไก่ไหมครับซุปเปอร์ตีนไก่ปากระเบิดครับ เอาพี่ชาย
สวัสดีครับอ๋อนี่ขายอะไรครับเนี่ย
ซุปเปอร์ตีนไก่ปากระเบิดครับพี่ชายครับวันนี้มีเมนูใหม่เป็นซุปเปอร์ตีนไก่ใส่มาล่าพี่ชายสนใจไหมครับ
อืมยังก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวรอบหน้ามาลองนะ
ได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่ชาย
ครับเงินนะครับ
ขอบคุณครับ พรุ่งนี้มาใหม่นะพี่
คุณฟุกเอาเงินเก็บไปเปิดฟาร์มไก่เองเลยนะคะ และต่อยอดมาเป็นบริษัท Chicken Feed ขายทุกชิ้นส่วนของไก่ และส่งออกทั่วประเทศเลยค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณน้ามากเลยนะครับที่ช่วยผลักดันผมให้ผมมีทุกวันนี้
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันอยากจะไถ่โทษที่ฉันเคยขับรถชนแม่ของคุณไว้อะค่ะ โชคยังดีที่แม่ของคุณไม่เป็นอะไร
ฉันขอโทษคุณฟุกจริงๆนะคะที่ฉันเคยทำร้ายจิตใจคุณฟุกแล้วก็แม่คุณฟุกทั้งๆที่ฉันทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจอะค่ะฉันขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วแต่เหตุการณ์วันนั้นมันกลับเป็นแรงบันดาลใจให้ผมสู้มาจนถึงทุกวันนี้ งั้นเอาเป็นว่าผมขอดูโปรเจกต์ที่คุณจะมานำเสนอได้ไหมครับ
คุณฟุกคะฉันขอโทษจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณฟุกด้วยค่ะที่ให้โอกาสฉันทั้งๆที่ฉันเคยทำไม่ดีกับคุณฟุกอะค่ะแล้วก็
ไม่เป็นไรหรอกครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องงานกันดีกว่า
ขอบคุณนะคะคุณฟุกขอบคุณจริงๆค่ะ
โชคหล่นทับแล้วเว้ยวันเนี้ย
ไอเดียทำตัวลับๆล่อๆ
อย่าเสียงดังสิ
แกต้องแบ่งเงินนี้ให้ฉัน
ทำไมฉันต้องแบ่งแกด้วยฉันไม่อยากไปกินข้าวแดงในคุก
สามหมื่นบาทเอาเครื่องนี้แหละ
วันนี้ฉันเหมาหวยหมดแผงเลยจ้ามาแน่งวดนี้
ซองเงินไปไหนเนี่ย
วันนี้ไม่มีใครมานะพี่
ไม่มีอะไรแปลกๆเลยเหรอ
พี่ถามหาอะไรอะ
ไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อไอโฟนอะ
พี่เอามือถือไอไปทำไม
โกหกกันซึ่งหน้าเลยนะ ไม่ของพี่เอามา
แกพูดแบบนี้ได้ยังไงอะ
นี่มันหมายความว่าอะไรอะ
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ เฮ้ย เงิน เงินทั้งนั้นเลย โอ้ย โชคหล่นทับแล้วเว้ยวันเนี้ยลาภลอยอะไรของเราวันเนี้ย
ไอเดีย
แกมาทำไมเนี่ยมีอะไร
แกให้อาหารไก่ยัง
ให้แล้วแกมาทำไมเนี่ย
แกเป็นอะไรเนี่ยทำตัวลับๆล่อๆแล้วนี่ซ่อนอะไรไว้ข้างหลังแกซ่อนอะไรไว้
เฮ้ยไม่มี
อะไรฉันเห็นเอามานี่
เฮ้ยไอเอามา
เฮ้ย ซ่อนอะไรไว้ก็ไม่บอกกันเฮ้ย ไอเดียแกไปเอาเงินเยอะขนาดเนี้ยมาจากไหน
อย่าเสียงดังสิ ฉันเจอเงินเนี่ยที่เล้าไก่
ไอ้เล้าไก่แล้วใครเอาเงินเยอะขนาดนี้มาไว้ในเล้าไก่กันล่ะ
ไม่รู้อะแต่ฉันเป็นคนเจอเงินเนี่ยเงินทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นของฉันคุณมา
ไม่ได้แกต้องแบ่งเงินนี้ให้ฉันไม่งั้นฉันจะไปฟ้องผู้ใหญ่บ้าน
ทำไมฉันต้องแบ่งแกด้วยฉันเป็นคนเจอมันต้องเป็นของฉันสิ เอ้ย
ถ้าแกไม่ให้ฉันอ่ะ ฉันจะไปแจ้งตำรวจว่าแกเอาเงินใครก็ไม่รู้มาเป็นของตัวเอง
แจ้งตำรวจเหรอ
แจ้งตำรวจ
เออเออแบ่งก็ได้ฉันไม่อยากไปกินข้าวแดงในคุก
ก็แค่เนี้ย ถ้าฉันไม่พูด
ฉันไม่พูด
ก็ไม่มีใครรู้
อ่ะเอาไป
Thank you
ไปเดี๋ยวเราไป
มาซื้อมือถือพี่
เอาเลยเลือกเลยน้อง
อืม เครื่องนี้เท่าไหร่อะพี่
อ๋อสามหมื่นบาท
สามหมื่น ได้เลย สามหมื่นบาทเอาเครื่องนี้แหละ
จ้ะ
ขอบใจมากนะพี่
เจ๊ วันนี้ฉันเหมาหวยหมดแผงเลยจ้ะ เมื่อคืนฝันเลข สี่เจ็ดสาม เอาสี่เจ็ดสามเลยจ้ะอันนี้เลยนี่เลยอุ้ยเลขมงคลเอามาเลยจ้ะหมดเลยหมดเลยหมดเลยงวดนี้รวยงวดนี้รวย นี่จ้ะไม่ต้องทอนเผื่อว่าผลบุญอ่ะจะช่วยให้ฉันถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เฮงๆรวยๆนะจ๊ะไอ้หนู
ขอบใจจ้ะ โอ้ รางวัลที่หนึ่งมาแน่งวดนี้
ไอเดีย
อุ๊ยอะไรพี่ช็อป
ที่สวนของเรา วันนี้มีคนไหม
ในสวนเหรอ วันนี้ไม่มีใครมานะพี่ พี่มาทำไมอ่ะ
นี่พอดีพี่จะมาขุดมันในสวนอะวันนี้พี่ฟิตอยากออกกำลังกาย
<laughs> ไปเถอะฝากถางหญ้าด้วยนะ
น้องคนนี้นี่ ใครจะเป็นเศรษฐี ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ เฮ้ย ซองเงินไปไหนเนี่ย หายไปได้ยังไงอะ ไอเดีย
มีอะไรพี่
ไอเดียเห็นอะไรที่มันแปลกๆแถวที่มันกระตากกระตากปะ
จะบ้าหรือไงพี่กระตากกระตากอะไรไม่เห็นน่ะ
ไม่มีอะไรแปลกๆเลยเหรอ
ไม่มีนะพี่ถามหาอะไรอะ
ขอบใจนะ
โอ้ยเลขสวย
หายไปได้ยังไง ก็ไม่มีนี่ ไม่มีอ่ะ ไอเดียถ้างั้นเดี๋ยวพี่กลับแล้วนะ
จ้า
โอ้โห ช่วงนี้นี่ล่ำซ้ำจากไหนเนี่ยซื้อหวยมาทีเป็นปึกๆเลย
แหมพี่ช็อปฉันน่ะขายผลไม้ได้ราคาดีเลยนะพี่ก็เลยแบ่งเงินส่วนหนึ่งอะไปซื้อหวยเพื่อจะถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้างร่ำรวยเงินทองไม่ต้องทำสวนแบบนี้แล้วพี
เออ่เออเออเรื่องของแกเหอะถ้าถูกมาแบ่งพี่ด้วยนะ
ได้จ้ะฉันว่านะรางวัลที่หนึ่งอะอยู่ในปึกนี้แน่
โอ้ยมโน ไปละ
โอ้ย
ไอ้
เอาพี่ช็อป
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
เขาสบายดีแล้วพี่ล่ะ ว่าจะทำข้าวเย็นอยู่พอดีเลยเนี่ย
ไอ้
หื
ไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อไอโฟนอะ
อ๋อ พอดีว่ามีคนมาเหมาปลาไอ้ทั้งบ่อเลยพี่ก็เลยมีตังค์ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ เฮ้ย ปลาหมดอีกละ
โกหกกันซึ่งหน้าเลยนะ เหมาบ่อปลาเหรอไม่เชื่อหรอก
พี่ช็อป นั่นมันมือถือไอซ์ไม่ใช่เหรอพี่เอาของไอซ์ไปทำไมอะ
มือถือไอซ์อย่างนั้นเหรอเนี่ยมันควรเป็นมือถือของพี่เพราะว่าซองเงินนั้นอะไอซ์ขโมยของพี่มา
ฮะ ซองเงินนั้น มันเป็นของพี่เหรอ
ก็ใช่อะดิ
เฮ้ย
สองคนนี้เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกัน แล้วนี่พี่เอามือถือไอไปทำไมเอาคืนมานี่เลยนะ
มือถือไอซ์เหรอเอามานี่
เอาคืนมาอะไร
ของพี่
ของไอ
ไม่ของพี่เอามาพี่ไม่ให้
จะเป็นของพี่ได้ไงก็ไอบอกไงว่าขายปลาได้ทั้งบ่อมือถือเครื่องเนี่ยมันก็ต้องเป็นของไอสิอะไรแก
ไอ พี่รู้นะว่าไอขโมยซองเงินอันนั้นมา
ขโมยขโมยอะไรพี่อย่ามามั่วได้ไหมซองเงินเนี่ยไอเดียเป็นคนฝากไอมาทิ้ง
ไอ้แกพูดแบบนี้ได้ยังไงอะ เฮ้ยฉันไม่น่าแบ่งเงินให้แกเลย
แบ่งเงินกันอีก นี่มันหมายความว่าอะไรอ่ะพูดออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็ซองเงินนั้นน่ะฉันเห็นมันอยู่ที่เล้าไก่ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของใคร ก็เลยเอาไปใช้หมดแล้ว
แสดงว่าทั้งมือถือเครื่องนี้ ทั้งหวยบนบ้าน มันต้องเป็นของพี่ถูกไหม มือถือเครื่องนี้พี่ยึดแล้วกัน แล้วก็เอาหวยบนบ้านไปให้พี่ทั้งหมดเลย
ไม่ได้นะพี่ช็อปหวยปึกนั้นอะมันต้องมีรางวัลที่หนึ่งอยู่ในนั้นแน่เลยแล้วถ้าฉันเอาหวยให้พี่ไปอะแล้ว
หยุดเพอเจอได้แล้ว
คุณตำรวจคะจับพวกมันสามคนไปเลยค่ะ
ตำรวจ นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ
เอาจ๋า
อ้าวช็อป
ใช่จริงๆด้วยเธอก็มากินข้าวร้านนี้เหมือนกันเหรอ
อืมพอดีว่าฉันจะเอาตังค์มาฝากธนาคารอะแต่ว่าเดินเท่าไหร่ธนาคารก็ปิดทุกธนาคารเลยหิวข้าวก็เลยว่าจะแวะมาทานข้าวเนี่ย
วันนี้มันวันอาทิตย์ถ้าแกอยากฝากเงินอ่ะแกต้องไปสาขาในห้างนู่น
ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ยอ๋อเจอแกก็ดีแล้วงั้นฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปสั่งข้าวกินก่อน หิวมากเลย อะไรน่ากินบ้างนะ
เออ จ๋าฉันลืมไปอ่ะฉันมีธุระต้องรีบไปฉันไปก่อนนะ
ไว้เจอกัน
ฉันขอเชิญพวกคุณสามคนไปรับทราบข้อกล่าวหาที่โรงพักค่ะ เชิญค่ะ
พี่ช็อปจับพี่ช็อปคนเดียวเลยค่ะฉันไม่ได้ทำ
ไปค่ะ
ช็อปฉันผิดหวังในตัวแกมากนะ โทษของการที่อยากได้ของของคนอื่นไปเป็นของของตัวเองเนี่ยแกก็ต้องไปนอนในคุกไปกินข้าวแดงเดิน
จ๋าเพื่อนฉันขอโทษ
ฉันไม่ใช่เพื่อนแกแล้วเดินเลย